พลิกถอยระวังโดนหน้ามึงไปเพิ่ม มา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  เพิ่ม เดินดีดีเพิ่ม เยี่ยมเดินต่อต่อต่อเพิ่ม เยี่ยมเดินน่าจะแหกเอา มือหลังบอลเพิ่ม เออมือหลังบอลไม่ใช่บอลหลังมือเงยหน้ามองเออ เออ สี่ลูกแรกที่มึงรับไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเติ้ล
ได้ลูกท้ายสวย
เหมือนอันนู้นเลย
หญ้านุ่มเนี่ย
เองไปเองตั้งหน้าตั้งตาวิ่งจะปัดให้กลวยล้ม กูต้องโดนกลวยล้ม ปั๊บมึงหันมาบอลมานี่แล้วอ้าวไม่ทัน วิ่งมาฮึบ โอ้ยโทษทีวิ่งมาทำเรื่องปัดเราต้องมองบอลด้วย เข้าใจปะให้วิ่งมาปัดมึงวิ่งมาดูกลวยอย่างเดียวเลย ล้มยัง อืมไปไม่ได้พยายามชำเลืองเอา